อุ้ยโดนครับผม อุ้ยอะไรเนี่ย อยู่ครับ โดนครับผม
ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมมาเจอกับผมอีกทริปหนึ่งครับนาเคนะครับวันนี้ก็เป็นทริปวันหยุดนะครับก็จะมาหาผลงานหาตกปลาช่อนนะครับ วันนี้ก็จะพาเข้าหมายเป็น หมาย น้ำท่วมนะครับ ที่น้ำมันเอ่อขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับ วันนี้ก็จะมานี่ครับผม ก็ลุยเข้ามาในป่าสวนยางครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายน้ำท่วมข้างล่างนู้นครับนู่นครับขาวๆนู่นครับเดี๋ยวก็จะลุยไปนู่นแล้วครับผม ยังไงก็มาติดตามรับชมครับผมว่าวันนี้จะมีผลงาน มากน้อยเพียงใด กับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหลักๆก็จะกบยางนะครับกบยางแจ็คโซครับสี่เซน ตัวนี้ครับผมหรือ จะพลิกแพลงตามสถานการณ์กับ สภาพหมายในการเลือกใช้เหยื่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
โดนครับผม อืม อย่าดิ้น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  อืม นี่ครับผมไซป่ามาแล้วครับ สักสองขีดได้ครับผมอ้วนครับกับช่อนอ่างเก็บน้ำประแสหมายน้ำท่วม ยากครับผม เนี่ย น้ำกำลังสวยๆเลยครับผม เนี่ยก็เหยื่อที่ใช้ก็กบยางแจ็คโซสี่เซนครับผม รู้เรื่องครับเต็มปากเต็มคำเลยครับผม สวยงามครับฝากไว้ด้วยครับกบยางแจ็คโซ สุดยอดครับ อยู่ครับผม กัดนิ่มๆเลยครับ ใส่แหวน ใส่นี่กัด ยังติดเลยครับผมนี่ครับ ครึ่งขีดได้ครับผมก็ยังติดครับผมเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ครับผมก็กัด เหยื่อกบยางแจ็คโซครับสี่เซน เดี๋ยวปล่อยครับตัวเล็ก เล็กก็ปล่อยเขาไป ไปแล้วครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ
มาลุ้นกันที่หมายน้ำท่วมจุดนี้ครับผม เปลี่ยน action เหยื่อดีกว่าครับผม เปลี่ยน action เหยื่อดูครับ เป็นงานไม้กบกระโดดด้วย อุ้ยโดนครับผม อุ้ยอะไรเนี่ย ไม่กี่ไม้เองครับ โอ้โห ใหญ่ครับ ชะโดหรือช่อนครับผม เฮ้ย ปลาช่อนครับ โอ้ย gripper เอามาไหมเนี่ย โอ้ย gripper ไม่ได้เอามาอีก โอ้โห ช่อนยักษ์ครับผม โอ้โห มายังไงเนี่ย สักครู่หนึ่งครับผมเดี๋ยวดูไซส์ปลากันครับ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็มาเจอกับผมอีกทริปหนึ่งครับนาเคครับวันนี้ก็เป็นอีกทริปวันหยุดนะครับก็จะมาหาตกปลาช่อนนะครับเป็น หมายน้ำเอ่อท่วมขึ้นมาครับ ชาย ไอ้ขอบอ่างครับก็นี่ก็ลัดเลาะเข้ามาที่สวนยาง ของเขาครับผม ก็เนี่ยนะครับผมมาเข้าจุดน้ำท่วมจุดนี้นะครับ ก็ตีกบยางไปสักพักหนึ่งครับ เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บวกกับสภาพลม ค่อนข้างแรงมากผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น action เหยื่อดูครับก็มีผลงานจนได้ครับผมเดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันครับ ครับ อืม เบียดสองโลมีแน่ครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ช่อนยักษ์น้ำท่วมอีกแล้วครับ สุดยอดมากจริงๆนี่ครับผมกับเหยื่อที่ใช้ครับผม กบกระโดดครับผม กบกระโดดสับ เจิดฟ้าครับ เนี่ยเป็นงานไม้เหลามือของผมเองครับผม ใหญ่ครับ ดันสองโลเลยครับตัวนี้ผมให้ตีมาให้เลยครับผม เหยื่อขนาดห้าเซนครับ โหมิดเลยครับ ดุจริงตัวนี้ สุดยอดครับผม